ทำงานดึกหิวกาแฟ ป่ะ Moka Pot ต้องมาละ เริ่มต้นนะครับ Moka Pot มานี่ก็อันนี้ถ้วยใส่น้ำ กาแฟดีๆ full coffee หอมๆ นกนางนวลเป็นเตาไฟฟ้านะ พกพาสะดวกด้วยเพราะขนาดไม่ใหญ่ ที่สำคัญจะใช้กับหม้อ Moka Pot หรือไฟฟ้าได้หมดเลย ขออนุญาตบอกต่อด้วยนะครับ เตาไฟฟ้าตัวนี้ปรับได้สูงสุดถึง พันห้าร้อย วัตต์เลยนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายมากๆนะฮะ ผมใช้ต้มกาแฟด้วย Moka Pot เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเองฮะเดือดปุดๆแบบนี้ฮะ ที่สำคัญถ้าความร้อนเนี่ยเกินนะฮะ มีการตัดให้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเป็นอเมริกาโน่นะอย่าลืมใส่น้ำส่วนใครที่ชอบเอสเปรสโซ่นะครับก็กาแฟเพียวๆได้เลยนะ สำคัญนะครับ เราชงกาแฟเนี่ยด้วยเตาไฟฟ้าของนกนางนวลนะฮะก็สะดวกเล็กกระทัดรัดแล้วก็ให้ความร้อนดี กาแฟดึกๆไม่มีปัญหาหรือว่าจะต้มมาม่านะครับ สบายมากครับ ราคาถูกมากๆนะครับ ใครสนใจกดในตะกร้าได้เลยครับ